บารมีหลวงพ่อแปะรถชนเก๋งเละทั้งคัน ใครเห็นก็ว่าตาย แต่แค่ถลอกสลบไป 10 นาที นายอัมพรเปิดเผยว่า เมื่อวันที่ 17 มีนาคม ที่ผ่านมา ขณะที่ตนกำลังขับรถเก๋งโตโยต้า อัลติสสีบรอนซ์อยู่บนถนนเพชรเกษม เพื่อนำอะไหล่รถยนต์ไปส่งที่อู่รถแห่งหนึ่งในเขตตำบลบางแขม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวะนั้นได้มีรถเสียหลักมาพุ่งเข้าชน และถูกรถสิบล้ออัดกระแทกเข้าที่รถอย่างแรง จนทำให้รถเละทั้งคันหลังคารถยุบพังเสียหาย ล้อหลุดกระโปรงหน้าเปิดหน้ารถพังยุบกระจกแตก ส่วนตนด้วยความตกใจจึงสลบไปประมาณ 10 นาที เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงได้ปลุกเรียก รู้สึกสลึมสลือตื่นขึ้นมา แต่เป็นที่น่าแปลกใจว่าลำตัวมีแค่บาดแผลถลอกเล็กน้อย เรียกได้ว่ารอดตายราวกับมีปาฏิหาริย์ซึ่งตนเชื่อว่าสาเหตุในการรอดตายครั้งนี้ เนื่องจากบุญบารมีที่ตนศรัทธา และห้อยเหรียญหลวงพ่อแป๊ะรุ่นหนึ่ง เป็นประจำก่อนจะออกจากบ้าน วันนี้จึงได้เดินทางกลับมาทำบุญ ถวายสังฆทานกับหลวงพ่อแป๊ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลและกราบองค์ห้ามหาเทพ นอกจากนี้ก่อนเดินทางกลับตนไปเขย่าเซียมซี ได้หมายเลข 7 และ 4 ตรงกับหมายเลขทะเบียนท้ายรถของตน ทะเบียนกช 3974 เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะต้องบันดาลโชคลาภให้อย่างแน่นอน ใครที่สนใจก็ลองนำไปเสี่ยงโชคกันดูนะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ใครกดติดตามขอให้รวยๆถูกหวยทั้งปี